ทำไมถึงเครื่องซักผ้าชาร์ปครับ ตอนนี้คำถามบอกได้เลยว่าเจอบ่อยมากนะครับคำถามแบบนี้นะครับ เพราะชาร์ปสมัยนี้นะครับเป็นชาร์ปรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ดีไซน์สวยงามมากจริงๆ ดึงดูดลูกค้าสะดุดตาลูกค้า พอเห็นแล้วเนี่ยมันต้องว้าว สิ่งเดียวที่ชาร์ปคำนึงถึงในเรื่องของเครื่องซักผ้าฆ่าเชื้อโรคนะครับชาร์ปใส่ใจมากในเรื่องของการซักผ้าต้องฆ่าเชื้อโรคได้นำเทคโนโลยีพลาสม่าคลัสเตอร์นะครับซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะชาร์ปมีสถาบันรับรองคุณภาพถึง สามสิบ แห่งทั่วโลกนะครับที่การันตีได้แล้วว่ามันสามารถกำจัดพวกแบคทีเรียเชื้อราไวรัสได้จริง เรานำมาใส่กับเครื่องซักผ้า เสื้อผ้าของคุณนะครับหรือว่าจะเป็นลูกคุณ หรือว่าคนในบ้านของคุณสะอาดแน่นอนปลอดเชื้อโรคแน่นอน ซักสะอาด เพราะเรามีโปรแกรมการซักถึง หก โปรแกรม จะมีโปรแกรมในเรื่องของการซักแล้วปั่นแห้งไปเลยในตัวรีดได้เลย หรือว่าเก็บเข้าตู้เสื้อผ้า อันนี้มันมีโปรแกรมในเรื่องของการเลือกการซักมาให้อยู่แล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เปิดเครื่องแล้วก็เปิดประตูใส่ผ้าเข้าไปลาปิดก็ง่ายกดเข้าไปเบาๆนะครับ ส่วนในเรื่องของผงซักฟอกก็ด้านบนนะครับ เพียงแค่กดนิดนึงนะครับ ดึงออกมา มีช่องใส่ผงซักฟอกอย่าพนุ่มปิดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกโปรแกรมที่เราตามใจชอบ ตอนนี้มีโปรแกรมซักด่วน สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ซักล้างปั่นแห้งจบเสร็จ สิบห้า นาทีเอง ลูกค้าที่อยากได้ หรือจะโทรที่ ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก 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 นะครับ หรือจะติดต่อทาง ไลน์ แอด แอท ไทยมาร์ทนะครับ หรือติดต่อที่ Facebook ไทยมาร์ทนะครับ เรามีแอดมินตอบตลอด เยี่ยมแน่นอนครับผม